ถ้าเราจะพูดถึงเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นที่มีความเร็วมากกว่าเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นปกติ เราต้องพูดถึง Mikoyan MiG-31 เพราะมันเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นที่มีความเร็วมากที่สุดลำหนึ่งของโลก ซึ่งมันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่นานาชาติให้การยอมรับ ความเร็วสูงสุดของ MiG-31 นะครับสามารถทำความเร็วได้ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงสหภาพโซเวียต โดยที่เป็นขับไล่สกัดกั้นความเร็วเหนือเสียงนะครับ เครื่องบิน MiG-31 นะครับถูกพัฒนาต่อจาก MiG-25 ในรุ่นก่อนหน้านี้ และมันจะมีลักษณะคล้ายกับ MiG-25 นะครับและการกดไลค์คนละ1ไลค์ของเพื่อนๆ ก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องเราโดยตรง เพราะงั้นอย่าลืมกดไลค์กันนะครับ หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายหรือในช่วงสงครามเย็น เครื่องบินลำนี้นะครับก็ถูกใช้งานโดยกองกำลังอวกาศรัสเซียขยายความนะครับเพราะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมพูดผิด โดยที่กองกำลังอวกาศของรัสเซียที่จะประกอบไปด้วย 3 หน่วยนะครับที่มีกองทัพอากาศกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธที่รวมถึงกองกำลังอวกาศนะครับ3หน่วยนี้นะครับถูกตั้งขึ้นในช่วงปี 2015 เพราะเคยมีเพื่อนๆบางคนคิดว่าผมพูดผิดในช่วง EP ที่ผ่านมา ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับนอกจากรัสเซียนะครับก็มีคาซัคสถานที่ได้ใช้งาน MiG-31 แต่ได้ปลดประจำการในช่วงปี 2023 Mikoyan MiG-31 นะครับเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่เร็วที่สุดลำหนึ่งของโลก เพราะในช่วงปี 2021 มันมีความเร็วสูงสุดประมาณ 1,900 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระทรวงกลาโหมของรัสเซียคาดว่า MiG-31 จะถูกใช้งานไปจนถึงปี 2030 นะครับ เพราะมันถูกอัปเกรดให้มีความสามารถเพิ่มขึ้น และได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีใหม่เพิ่มเข้ามาเดิมทีแล้วโครงสร้างของเครื่องบินจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ชั่วโมง ซึ่งมันถูกอัปเกรดให้ใช้งานได้ประมาณ 3,500 ชั่วโมงนะครับ ลักษณะโครงสร้างของ MiG-31 นะครับ จะมีลักษณะคล้ายกับ MiG-25 ที่ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ตขนาดใหญ่ 2 เครื่องยนต์ และมีช่องรับอากาศด้านข้าง ปีกของมันจะมีอัตราส่วนอยู่ที่ 2.94 และมีครีบหางคู่แนวตั้ง แต่มันจะมีความแตกต่างกับ MiG-25 เพราะ MiG-31 นะครับจะมี 2 ที่นั่ง ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมระบบอาวุธโดยเฉพาะที่คอยควบคุมระบบอาวุธอยู่ด้านหลังนะครับ MiG-31 นะครับถือเป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นหลายบทบาท ซึ่งมันได้รับการออกแบบมาให้ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นขีปนาวุธร่อน ทั้งการตรวจจับและทำลายขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำรวมถึงโดรนและเฮลิคอปเตอร์ ภารกิจคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกล และปฏิบัติภารกิจสกัดกั้นทางอากาศในพื้นที่ที่ไม่ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันพื้นสู่อากาศนะครับ แต่ทว่า MiG-31 ไม่ได้รับการออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่ระยะประชิดนะครับ เพราะมันจะมีประสิทธิภาพต่ำในช่วงการเลี้ยว โครงสร้างของ MiG-31 โครงสร้างของมันยังมีความแตกต่างจาก MiG-25 MiG-31 นะครับ จะมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่า ซึ่งทำให้มันสามารถบินที่ความเร็วเหนือเสียงได้ดี ที่ระดับความสูงต่ำได้ แต่วัสดุพื้นผิวนะครับ มีความคล้ายกันที่จะถูกสร้างมาจากโลหะผสมนิกเกิลทำให้มันสามารถทนต่อความร้อนได้ดี ในช่วงที่บินถึงความเร็ว 3 มัคโครงสร้างของ MiG-31 ประกอบไปด้วยเหล็กนิกเกิลเชื่อมด้วยอาร์ค 49% โลหะผสมเบา 33%ไทเทเนียม 16%และวัสดุผสม 2% มิก 31 ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ต D30F6 ที่แต่ละเครื่องให้แรงขับประมาณ 152 กิโลนิวตันทำให้มันสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ระดับความสูงต่ำ 1.23 มัคได้ ความเร็วสูงสุดของมันนะครับจะถูกจำกัดด้วยอุณหภูมิที่ความเร็ว 2.83 มัคอัตราส่วนแรงขับต่อแรงต้านก็เพียงพอสำหรับความเร็วที่เกิน 3 มัค แต่ทว่าความเร็วขนาดนี้จะก่อให้เกิดอันตรายที่จะมีผลต่อเครื่องยนต์เจ็ตในระยะยาวทั้งโครงสร้างของเครื่องบินนะครับ มิก 31 เป็นเครื่องบินรบที่ใช้งานจริงเครื่องแรกของโลก เพราะมันได้รับการติดตั้งระบบเรดาร์ array ที่สแกนด้วยอิเล็กทรอนิกส์แบบ passive โดยจะเป็นระบบเรดาร์ซาร์ลอน S800 นะครับ ระบบเรดาร์นี้นะครับ มีระยะโจมตีสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้มากถึง 10 เป้าหมาย ซึ่งมันสามารถโจมตีได้มากถึง 4 เป้าหมาย ด้วยการใช้ขีปนาวุธ R33 นะครับ ระบบเรดาร์ S800 มันจะทำงานร่วมกับระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรดนะครับ และติดตั้งในแฟริงใต้จมูกที่หดได้ ขีปนาวุธ R33 นะครับ ได้รับการออกแบบมาให้เป็นขีปนาวุธระยะไกลความเร็วสูง R33 นะครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อ SR-71 Blackbird และเครื่องบินทิ้งระเบิด B1 และ B2 มิก 31 ได้รับการติดตั้งระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบดิจิทัลที่มีความปลอดภัยสูง โดยได้รับการติดตั้ง APD 518 และ RKRLDN สำหรับการสื่อสารกับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินนะครับ ส่วนระบบเชื่อมโยงข้อมูล APD 518 มิก 31 จำนวน 4 ลำ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันที่สร้างขึ้นจากเรดาร์ได้อัตโนมัติ โดยจะอยู่ในระยะ 200 กิโลเมตร นอกจากนี้นะครับ มันก็สามารถส่งข้อมูลให้กับเครื่องบินลำอื่นได้ ที่ไม่ว่าจะเป็นมิก 23 มิก 25 มิก 29 และซู 15 รวมถึงซู 27 ทำให้สามารถกำหนดเป้าหมายที่มิก 31 ตรวจพบได้สูงสุด 4 ลำในการตรวจจับระยะไกลนะครับ โดยที่การตรวจพบเป้าหมายนะครับ เป็นข้อมูลของเครื่องบินมิก 31 แต่ละลำ มิก 31 ก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเรดาร์กับภาคพื้นดินได้อัตโนมัติ มิก 31 ที่ได้รับการติดตั้ง APD 518 ทำให้มันสามารถสแกนรังสีแบบ Active หรือ Passive ได้ การโต้ตอบกับระบบควบคุมดิจิทัลของภาคพื้นดิน โดยจะมีรัศมีปฏิบัติการประมาณ 2,000 กิโลเมตร โดยจะสามารถประสานงานแบบกึ่งอัตโนมัติได้ ซึ่งมันสามารถกำหนดเป้าหมายขีปนาวุธที่ยิงมาจากเครื่องบินลำอื่นได้ด้วยนะครับ เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นมิก 31 จำนวน 4 ลำ สามารถควบคุมพื้นที่ในน่านฟ้าได้ประมาณ 800-900 กิโลเมตรนะครับ และเรดาร์มีระยะตรวจจับสูงสุด 200 กิโลเมตร และความกว้างในการตรวจจับนะครับ อยู่ที่ 225 กิโลเมตร แต่หลังจากที่มีการอัปเกรดมิก 31 นะครับทำให้มันสามารถตรวจจับเป้าหมายที่มีค่า RCS ขนาดเล็กได้ โดยที่ความน่าจะเป็นต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 0.5 และจากเดิมที่ตรวจจับได้ 10 เป้าหมายนะครับ เพิ่มเป็น 24 เป้าหมาย และสามารถโจมตีพร้อมกันได้ 6 เป้าหมาย จากเดิม 4 เป้าหมาย เพิ่มระยะการติดตามแบบอัตโนมัติเป็น 120 กิโลเมตร และการตรวจจับเป้าหมายลายเส้นอินฟราเรด 56 กิโลเมตร ระบบอาวุธของ MiG-31 อาวุธหลักของมันจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R33 รหัสนาโต้คือ AA9 นะครับ ซึ่งติดตั้งไว้หน้าท้องของมัน และมีการติดตั้งปืนใหญ่โรตารี่ GSH6 23 ที่มีขนาด 23 มิลลิเมตรบรรจุกระสุน 260 นัด ซึ่งก็จะมีช่องบนลำตัวของเครื่องบินสำหรับขีปนาวุธ R33 หรือ R37 ที่สามารถติดตั้งได้ 4 ลูก แต่การที่จะติดตั้งได้แบบนี้นะครับ จะต้องติดตั้งกับ MiG-31 MB ที่ได้รับการอัปเกรดเท่านั้น ใต้ปีกของ MiG-31 นะครับ มันจะได้รับการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลที่สามารถติดตั้ง R37 ได้ 6 ลูก ขีปนาวุธ R37 นะครับ มีระยะยิง 280 กิโลเมตร และขีปนาวุธ R33 พิสัยไกลที่ติดตั้งได้ 4 ลูก มันมีพิสัยการยิง 300 กิโลเมตรนะครับ และขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล KH-31 ที่มีระยะยิง 200 กิโลเมตร และขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่น R40 TD1 นะครับ โดยที่สามารถติดตั้งได้ 2-4 ลูก MiG-31 นะครับ สามารถติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลได้ในรุ่น A73 4 ลูก และอาวุธพิสัยกลาง R77 จำนวน 4 ลูกสำหรับการยิงเป้าหมายความเร็วสูงนะครับ โดยจะมีระยะ 100 กิโลเมตร MiG-31 ในรุ่นอัปเกรดนะครับ สามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านนิวเคลียร์ได้ในรุ่น KH-31P และ KH-58 นะครับ ซึ่งก็จะมีขีปนาวุธต่อต้านเรือในรุ่น KH-31A ติดตั้งได้สูงสุด 6 ลูก ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น KH-59 ติดตั้งได้สูงสุด 3 ลูก หรือ X-59M สูงสุด 2 ลูก และสามารถติดตั้งระเบิด KAB 1500 ได้ 6 ลูก หรือ KAB 500 8 ลูก ที่จะมาพร้อมระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ MiG-31 นะครับ มีน้ำหนักรบสูงสุด 9,000 กิโลกรัม MiG-31 นะครับ ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลความแม่นยำสูง โดยจะเป็นรุ่น KH-47M2 ติดตั้งได้จำนวน 1 ลูกนะครับ ขีปนาวุธพิสัยไกลความแม่นยำสูง มันจะมีระยะประมาณ 2,000 กิโลเมตร ที่สามารถบินได้เร็วถึง 10 มัคนอกจากนี้นะครับ มันก็สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วยทำให้ MiG-31 เป็นเครื่องบินที่สามารถทำการรบระยะไกลได้ นอกจากภารกิจขับไล่สกัดกั้นแต่มันจะติดตั้งได้ในเฉพาะ MiG-31K ที่อัปเกรดนะครับ ความเร็วและพิสัยการบินของ MiG-31 ในความสูง 21,500 เมตร มันจะทำความเร็วอยู่ที่ 2.83 มัคแต่ความเร็วสูงสุดคือ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในช่วงเพดานบินต่ำทำความเร็วได้ 1.23 มัคพิสัยการบินนะครับ 1,900 ไมล์หรือ 3,000 กิโลเมตร แต่เมื่อติดตั้งถังเชื้อเพลิง 2 ถัง จะมีพิสัยการบินเพิ่มขึ้นมาเป็น 3,400 ไมล์หรือ 5,400 กิโลเมตร ซึ่งสามารถทำระยะการรบได้ที่ระยะ 900 ไมล์หรือ 1,450 กิโลเมตร ในความเร็ว 0.8 มัคที่ความสูง 33,000 ฟุต หรือประมาณ 10,000 เมตรนะครับ แต่เมื่อเพิ่มความเร็วเป็น 2.35 มัคจะมีระยะการรบอยู่ที่ 450 ไมล์หรือประมาณ 720 กิโลเมตร ที่ความสูง 59,000 ฟุต หรือ 18,000 เมตร MiG-31 มีเพดานบินอยู่ที่ 82,000 ฟุต หรือ 25,000 เมตร MiG-31 ที่มีการอัปเกรดเรดาร์ใหม่นะครับ คือรุ่น 31M 31 1D 31BM ซึ่งคาดกันว่ามันมีระยะการตรวจจับของเรดาร์มากถึง 400 กิโลเมตร ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ